สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาสอนทุกคนทำเส้นใหญ่ แบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โดยใช้แผ่นปอเปี๊ยะนั่นเองนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้นะคะ เราอยู่ต่างแดนเราก็จะประยุกต์เอาเนาะ เพราะว่าเส้นใหญ่ซื้อเขาแพงมากค่ะ เราจะมาทำเองกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเอาแผ่นปอเปี๊ยะนี้นะคะ แช่น้ำเพื่อให้มันนิ่มก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาตัด แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ มันก็จะนิ่มนะคะ พอนิ่มแล้วนะคะทุกคน เราก็เอามาผึ่งแบบนี้นะคะ ผึ่งแบบนี้นะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ หรือจะใช้มีดแบบนี้นะคะ กรีดกรีดใหญ่เล็กตามชอบเลยค่ะ แต่ว่าเราจะทำเส้นใหญ่เนาะ เราก็กรีดให้มันใหญ่หน่อยประมาณนี้นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ อือหือต่อไปเราก็เทน้ำมันลงที่ถ้วยนะคะ ที่เราใส่เส้น เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ เวลาที่เราใส่เส้นลงไป มันก็จะไม่เป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็คลุกคลุกคลุกค่ะ คลุกเคล้าเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเราจะพอเนาะ ได้ตามปริมาณที่เราพอใจนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นใหญ่หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะโอเคพอและเสร็จแล้วค่ะ เส้นใหญ่ของเรา